ต่ยนงจะรอจ้าปตุดที่น้องโอ้โหพี่น้องเอ้เป็นแต่ยานเท่ๆเลยเนียสนใจติเดเตียวจะพึ่งยูสาติเดเตียวคนนั้นโหปตุจีจังโกเลยน้องซูอู้อันตรายสุดเลยเนียอยู่คุยผ่านอันนี้นะ

hãy đi tiêu xa dễ tạo lo dễ chăng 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 chân chăng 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 tiêu chăng chăng chân chăng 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 ຢູ່ບ o ງກະລູແລະຊິໂ u ປອນດາໂອຕໍປາດເອປັດໂຕຊິປ່ອຍເລີຍຊ เาใส่การตัวนึงคกุ้กใส่กาัวเรียบกุยนะยินต่อเกีนยงยูนอร์ซาซาซาชิบนะันเดอร์ยิงตัวเดอดหัวขวา่ลอนตุนเนี่ยชิบนะตวเอดหขวาน่นลอนุยไลใส่ตันงตัวเดือดัานส่นนกุเนี่ยยิงตัวเดือดัาน่นลยลเนะ

ขึไปขับด <iah> ้หรอคขึ้นไปขับยี่ถึงแม่ิมันขาดิน่น้าเด็กมันขาดินที่หน้าเป็นคนใหม่หมนี่ปีนมาทางเนื้อนี่มั้ยพมาปีมาที่เมยได้เ่างนะี่ั้งะวิเต้นองแบบตัวึงพวกมา่พวกไรเนอะเรเกียนะลูก <laughs> là đổ. Tiêu Không tiêu. ta Đẹp vãi á. ขึ้นไปขับเลยขึ้นไปขับเลยขึ้นไปจิจักเลยบอว่าคนนี้นี่จัปานี่ได้แล้ว๋ย่คนนี้นะติตใจดีจิตใจละจิตใจละ 对，还能发照不？哦，来捡喽！呼呼呼呼，还得丢。那这种我研究的把捡了，偷捡。啥啥啥啥？谁拍的？你丢，你说的。OK OK。